คุณจะเฉาตายเพราะแบบนี้นะ คุณรู้ไหมว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซลล์ในร่างกาย หรือว่าเซลล์ที่เล็กที่สุดในร่างกายของเราก็มีการเคลื่อนไหวถูกไหมทุกอย่างมีการเคลื่อนไหว เหตุผลเดียวนะที่คุณจะเฉาตายเนี่ยเพราะว่าอะไรก็ตามที่ไม่ได้เคลื่อนไหว อะไรก็ตามที่ไม่ได้ใช้งาน มันจะเฉาตาย พูดง่ายๆก็คือเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆแล้วไม่อยากเฉาตายนะนี่หน่อยบอกเลยว่าคุณต้องทำอะไรที่ไม่ใช่แค่นั่งเฉยๆไม่ใช่แค่เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากคิดอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณจะพัฒนาทั้งสมองคุณและร่างกายคุณได้คือการเคลื่อนไหว คุณต้องเคลื่อนไหว สิ่งหนึ่งนะที่คนไม่ชอบมากที่สุดคือการคิดคิดในทางดีนะคิดในทางสร้างสรรค์นะไม่ใช่คิดในเรื่องลบเข้าใจป่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกคิดต่อให้คุณเล่นเกมคุณก็ยังได้คิดคิดในทางสร้างสรรค์สมองของคุณจะถูกพัฒนา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้คิดสมองของคุณก็จะเริ่มเหมือนเฉาตาย มันเป็นเหตุผลที่ทำไมคนที่แบบอายุเยอะๆแล้วไม่ได้คิดแล้วก็จะเป็นอัลไซเมอร์ เพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกคิด เพราะฉะนั้นอันนี้คุณทำไปเลย แล้วคุณจะไม่เฉาตายแถมพัฒนาตัวเองได้ด้วย ก็คือขยับร่างกายออกกำลังกายง่ายๆ กระโดดตบ10ทีก็ยังได้ ก็ยังดีกว่าต้องนั่งเฉาตายจนเป็นแผลกดทับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเหมือนกันดูแลร่างกายของคุณเอง ปกป้องหัวใจของคุณเอง ปกป้องสมองของคุณเอง แล้วมันง่ายมากด้วยการแค่ขยับมัน คิดมันฝึกใช้มัน คุณอยากให้ร่างกายคุณเป็นแบบไหน คุณอยากให้สมองคุณเป็นแบบไหน คุณแค่ train มันในทุกวันให้เป็นในทางดีเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ